นะคะ น้ำมันออกเพื่อเราจะได้ทำต่อไปนะคะ ขอบคุณหลายๆ วิทน้ำมันออกก่อน ปิดแก๊สก่อนนะคะ ปิดไฟแล้วนะคะ อันนี้ ขอบคุณนะคะ โอ้ยลืม ลืมกดไฮไลท์ <laughs> ทอดปลาจนไปเสร็จแล้ว เอาไม่เป็นไรได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเนาะ <laughs> ไฮไลท์นี่ก็มีประโยชน์นะคะ ถ้าใครขึ้นไลฟ์แล้วก็กดไฮไลท์ไว้ด้วยนะคะ มันก็ช่วยให้เราไม่เหนื่อยในการทำคลิปด้วยนะคะ แล้วก็มันใช้ประโยชน์ได้ ในเมื่อเขาให้เราใช้ประโยชน์ตรงนี้นะคะ เราก็ใช้ไปเลยค่ะ ใช้ให้คุ้ม <laughs> ใช้ให้คุ้มกับที่เขาให้เราทำนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ thank you so much นะคะ I love you นะคะ นี่เอาน้ำมันออกให้หมด เดี๋ยวเราก็เอาน้ำมันนี่แหละ ทอดผัดต่อนะคะ วางไว้ก่อน วางไว้ก่อน มันร้อน <laughs> เรื่องของเรื่องคือมันร้อน วางไว้ก่อนนะคะ วางไว้ก่อน วางไว้ก่อน มันร้อน อืม เดี๋ยวเราก็เอาน้ำมันที่เราทอดเนี่ย ผัดพริกนะคะ เดี๋ยวรอกระทะเย็นแป๊บหนึ่ง หั่นผักก่อนนะคะ ปลาดุก ชิ้นมันแบบอวบๆใหญ่ๆน่ากินเนาะ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้ปิดไฟแล้วนะคะ เราจะมาหั่นผักกันแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ผักก็ไม่เยอะหรอกหั่นแค่ไอ้นี่อย่างเดียวเอง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ขอบคุณแม่นิว ขอบคุณป้าควร สวัสดีค่ะป้าควร ปลาไหม หน้าพี่เก๋ <laughs> ปลาไหมนะพี่เก๋ เอเค เอเค สวัสดีค่ะ โอ้ยคอมเมนต์มันต้องเราต้องเอามือเลื่อนมัน ขอบคุณนะคะ เอพีพรพร น้องพรสวัสดีค่ะ ป้าครัว เอ่อ ป้าออนนะคะ แมวยิ้มนะคะ เอเค จากแมวยิ้มนะคะ น้องดาก็น้องพร เอเค จากป้า เอ่อ ป้าควรนะคะ ป้าควรก็น้อง เอเค อันนี้เป็นข้าวโพดอ่อนนะคะ ข้าวโพดอ่อน อันนี้ก็ล้างแล้วนะคะ เดี๋ยวจะหั่นเป็นแบบชิ้นผ่าครึ่งเนี้ย เอายาวๆหน่อย เท่ากับ เท่ากับชิ้นปลา ปลาดุกอะ <laughs> หั่นเล็กไปมันจะมันก็หั่นได้สารพัดนะที่เราจะหั่น วันก่อนทำก็ วันก่อนทำหั่นเป็นซอยๆ อันนี้ก็อันนี้หั่นเป็นแบบอันนี้เลยไปแล้วกันชิ้นยาวๆใหญ่ๆแบบเนี้ย มันจะได้มองเห็น เท่ากับตัวปลาเท่ากับชิ้นปลาเนาะนี่ ผ่าสี่ผ่าสี่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆ อันนี้ก็จะหั่น ข้าวโพดอ่อนนะคะข้าวโพดอ่อน ข้าวโพดอ่อนเนี่ยใส่ ใส่ไปไลๆนะคะมันก็อร่อยนะคะหวานด้วยข้าวโพดอ่อนเนี่ย เวลาโดนน้ำพริกน้ำแกง เค็มๆเผ็ดๆหวานๆอร่อย เค็มๆมันๆนะคะ <laughs> เค็มๆมันๆเดี๋ยวพริกใส่แค่ แค่สองอันพอ หั่นพริกนี่ก็หั่นเฉียงๆแบบนี้นะ จริงๆก็มันก็หั่นได้หลายแบบเนาะ แล้วแต่จะหั่น หั่นหมุนแล้วก็เฉียงไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ เม็ดเราก็ไม่เอา ประมาณนี้ มาค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาตำ ตำกระเทียมตำ